ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พวกเราก็เตรียมต้อนรับพระคุณเจ้าที่จะมาเป็นประธาน ฉลองวัดของเรานะครับ พวกเรามากัน เยอะนะครับ มาแสวงบุญเป็นการเดินทางร่วมกันในโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ เราขอบคุณบรรดาช่างภาพทั้งหลายนะครับ ที่มาถ่ายทำและก็ถ่ายรูปให้กับพวกเรา เป็นการเผยแพร่ข่าวดีให้กับทุกๆคนที่รับชมนะครับ ต่อไปก็ช่างภาพก็จะ ให้พวกเราชมบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศระหว่างรอพระคุณเจ้ามานะคะ
เก็บภาพด้วยนะครับ
นี่ก็จะเป็นขบวนต้อนรับนะคะแล้วก็จะเป็นนี่คือ
คริสตชน
ที่ละสนเตรียมรับศีลนะคะ
ศีลกำลังนะครับ
ศีลกำลังศีลกำลัง
ศีลกำลังวันนี้ครับ
แล้วก็จะเป็น น้องๆเตรียมรำต้อนรับพระคุณเจ้านะคะ ยิ้มสวยๆยิ้มหวานๆเลย นี่นะคะ วัดจะอยู่ด้านหลังนะคะ วัดคาทอลิกนักบุญโคเนลิอัสบ้านไผ่สีทองค่ะ คุณครูกำลังเตรียม นะคะด้านในนะคะ คุณพ่อเจ้าอาวาสสภาภิบาลและสัตบุรุษวัดนักบุญโคเนลิอัสบ้านไผ่สีทอง ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ระหว่างรอพระคุณเจ้านะคะ ก็จะมีน้องเนนนะคะ
หลายคน พระมหาองค์สัน คุณสันจะตั้งออกมา ที่เป็นพระคุณร่วมงาน การจะตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะ คุณสันก็เลยส่งผมมา ผู้แทนอบตแทนมา
ระหว่างรอนะคะ ไม่ได้
ขอบคุณคุณครูสุทัศน์นะครับที่ให้โอกาสได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับช่วยกันเนาะเอาบุญเอาบุญ Welcome sister again.
เป็นงานฉลองวัดประจำปีนะคะวัดนักบุญโคเนลิอัสบ้านไผ่สีทองค่ะ
Okay. Be relaxed. Be relaxed.
อันนี้ก็น้องๆพี่น้องคริสตชนนะคะกำลังยืนรอต้อนรับพระคุณเจ้าค่ะ
A kingdom of God already but not yet, sister. A kingdom of God already but not yet. It's depend our member together with God, alright? Uh-huh.
นี่วัดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปรอต้อนรับพระคุณเจ้าด้านหน้ากันค่ะ เดี๋ยว ต้อนรับพระคุณเจ้าด้านหน้านะคะ
ด้านหน้าถ้าพร้อมแล้วช่วยส่งสัญญาณด้วยนะครับเพราะว่ามิสเตอร์โทนี่จะ running music ให้นะครับผม นี่เป็นทางไหน อันนี้เป็นสายแสดงว่าเป็นสายมือจริง
เดี๋ยวเราจะไปต้อนรับพระคุณเจ้าด้านหน้ากัน
ๆสวัสดีมิสเตอร์นะครับที่เดินทางมาจากโรงเรียนเซนต์พอลนะครับ
อ๋อยังไม่มา พระคุณเจ้ายังไม่มานะคะ นี่กำลังรอ
เซนต์พอลหนองคายของเราวันนี้ดูแลอาหารการกินของพระสงฆ์เนาะ
ต้อนรับพระคุณเจ้ามาเป็นประธานในพิธีนะคะ โอกาสฉลองวัดนบุญโคเนลิอัสบ้านไผ่สีทองค่ะ
ขอบพระคุณมิสเตอร์มากเลยนะครับ ขอบพระคุณมิสเตอร์สเตลลาด้วยนะครับที่ดูแลเกี่ยวกับสถานที่ของเรานะครับ
นี่นะคะ ระหว่างรอพระคุณเจ้าก็ ดูน้องเนนด้วยก่อนนะคะ
อาหารก๋วยเตี๋ยว อาหารการกินของพระสงฆ์
อันนี้คือ สามเณรเล็กสันติราชา
ท่าน ได้
นี่มาจากที่วัดไหนคะ
การครับ
นี่มาจากบึงกาฬ
บ้านดุงครับ
ห้วยเล็บมือนะคะมาดูฝั่งนี้บ้าง สัมภาษณ์หน่อย น้องเนนมาจากที่ไหนกัน
ที่สันติราชา
เงียบ เงียบ นี่ละคะมาจากวัดไหนจ๊ะ
ชัยพรครับ
บ้านชัยพรนะคะ
วัดแม่พระธรรมกุมารในพระวิหาร
วัดนักบุญคารา
วัดนักบุญอักแนครับ วัดเสื่อม
วัดพระคริสตกษัตริย์แห่งสากลจักรวาล
โอเค อันนี้เป็นน้องเนนนะคะระหว่างรอรถ
ด้านนอกถ้าพร้อมแล้วทีมงาน มาบอกด้วยนะครับเดี๋ยวเครื่องเสียงเราจะได้เริ่มประเดิม วันนี้เราจะมาต้อนรับ
นี่ค่ะ
พระ วิสา
ทางด้านประชาสัมพันธ์ก็จะมีซองขอพิซานะครับ แล้วก็มี ของถวายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เทียน
โอเคเดี๋ยวจะไปยืนรอต้อนรับพระคุณเจ้าด้านหน้ากันนะคะ นี่ก็เป็นของ ตอนพักเที่ยงนะคะลงทาน พักเที่ยง มาหรือยัง นี่นะคะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศ เตรียมต้อนรับพระคุณเจ้านะคะ ที่จะมาเป็นประธานในพิธี โอกาสฉลองวัดนักบุญโคเนลิอัสบ้านไผ่สีทอง
ความคิดชีวิตใกล้กันเข้ามาแล้ว อีกไม่กี่อึดใจเดียวนะครับพวกเราก็จะได้รับบิดาผู้ใจดีของเรานะครับ
นี่ก็จะเป็นน้องๆนะคะ
บิชอป พระสังฆราชโยเซฟ
สัมภาษณ์หน่อย วันนี้จะฟ้อนเพลงอะไรต้อนรับพระคุณเจ้าเนี่ย
อีกุนเชฟรอบไดโอเซสนะครับเป็น
เพลงอะไรวะ ไม่ถ้าเป็นเพลงหน้าวัดก็จะเป็นเพลง
ใน ที่ใจดีของสังฆมณฑลของเรานะครับ
ลายสักการะพระธาตุพนมค่ะ
ดูแลทุก
อ๋อเพลงอะไรนะ
จังหวัดด้วย
ลายสักการะพระธาตุพนม
ลายสักการะ
สักการะพระธาตุพนม
สักการะธาตุพนมเนาะซ้อมกันมากี่วันคะ
ผู้ช่วยกิน
ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
วันอาทิตย์หนึ่งนะเพื่องานนี้โดยเฉพาะเนาะงานฉลองวัดประจำปี
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
วัดอะไรคะที่นี่
ยืน ไป
วัดนักบุญโคเรนีอาร์ตค่ะโคเนลิอาร์ตค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ น้อง
โคเรลิอัสบ้านไผ่สีทองนะคะ เดี๋ยวจะมาชมน้องๆฟ้อนรำกันนะคะฟ้อนต้อนรับพระคุณเจ้าอ่ะฝั่งนึงก็ดมยาดมแล้วค่ะ รู้สึกว่าตื่นมาแต่งหน้ากันตั้งแต่ตี 3
ตีสอง ตีสองค่ะ
เอาตี 2เลยนะคะ ตื่นเต้นกันเลยค่ะ
ตีสองค่ะ
ตื่นเต้นกันเลยค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ
คุณตายเป็นทางการ แล้วตัวเล็กชื่ออะไรพระหัส
อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งทางนี้กันนะคะ
อันนาน้องอันนาโอ้โห นักบุญอันนาเนี่ย
นี่ก็กำลัง อยู่จุดใครจุดนั้น
ใครต้องการธงไม้เท้า
ก็
พระอาหาร
ครับเดี๋ยวเราพวกเรารอพระคุณเจ้านะครับ
บริเวณข้างๆ
คุณเจ้ายังไม่มา
กองอำนวยการ
อีกน่าจะประมาณอีก5 นาทีนะครับ5 นาทีตั้งแต่เมื่อกี้ละ
ดร
ว่าเตรียมงานมาตั้งแต่กี่วันแล้วคะ
อ๋อเป็นอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่วันที่4นะเราเตรียมงาน
ส่งสัญญาณด้วย
เป็นคุณพ่อยังหนุ่มไม่เหนื่อยหรอกนะครับ
ตั้งแต่วันที่ 4วันอาทิตย์นะทุกอาทิตย์ชาวบ้านก็ช่วยกันนะครับ
ศัตรู ไป
มา
อืม
ตอนแรกก็ตัดหญ้าทางเข้าหมู่บ้านนะครับ
ที่
ค่ะ
แล้วก็มาตัดหญ้าที่สนามบ้านรอบบ้านเรา ที่วัดของเรานะครับ แล้วก็ช่วงตลอดอาทิตย์นี้ก็มี
อืม
ตัดหญ้าทำความสะอาดวัด แล้วก็มีอะไรนะกวาดถนนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
โชคดีกว่าน้ำท่วมหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ใช่ <laughs> ครับขอบคุณทุกๆคนที่มานะครับ
อืม
พวกเราจะ
อืม
ขอบคุณคุณพ่อเจ้าอาวาสเหมือนกันครับ
ก็เป็น มาเป็นกำลังใจนะครับ
อืม
ก็ขอบคุณผู้ชมที่อยู่ ทางบ้านนะครับ หรือว่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ
อืม
ที่ รับชมจาก
ไลฟ์สดของสื่อสังคม
ไลฟ์สดนะครับ ก็ตอนนั้น พ่อจำได้นะครับ
อุดร
เวลาที่พ่อดึก มาพูดเกี่ยวกับสมาเรียผู้ใจดีในโซเชียลมีเดียนะฮะ ก็เราทำดีไม่ได้ การเป็นชาวสมาเรียในที่นี้คือ การช่วยกันแชร์สิ่งดีๆที่ออกไปนะครับ บางที เกี่ยวกับข่าวอาชญากรรมหรือว่าไลฟ์สดต่างๆที่ทั่วๆไปนะครับ มีคนกดเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ แต่เรื่องราวดีๆ การฉลองวัดการเทศสอนที่ดีๆ บางทีไม่มีใครมากดไลค์เลยนะครับ ก็มาดูผ่านๆแล้วก็หายไปนะครับ
อืม
ยิ่งเรามีคริสตชนน้อยอยู่แล้ว ก็น่าจะสนับสนุน และก็เข้าไปดูงานของพระศาสนาจักรโดยผ่านทาง
อืม
เว็บ เฟซบุ๊กของสังฆมณฑลอุดรนะครับ ทาง
อืม
สื่อมวลชนคาทอลิกอุดรธานีนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ บอกต่อกันด้วยนะครับ คนที่ดูนะครับ
อืม
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เป็นบรรยากาศระหว่างรอพระคุณเจ้านะคะ ก็จะมีพี่น้องคริสตชน เห็นนางรำกันนะคะ ตื่นมาแต่งตัวตั้งแต่เมื่อกี้สัมภาษณ์ก็คือตั้งแต่ตี 2เลยก็มีนะคะ เพื่อความสวยแล้วก็ซ้อมกันมาเป็นอาทิตย์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมีทีมมีถ่ายโดรนด้วยนะคะ มีโดรนด้วยนะคะ ถ่ายโดรนด้วยนะคะ อันนี้ก็คือทีมถ่ายโดรน โดรนขึ้นแล้วค่ะ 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 นะคะ เนี่ย มีถ่ายทำโดรนด้วยนะคะ อืม มาแล้วมาแล้วค่ะ โอเค พระคุณเจ้ามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีการต้อนรับมอบมาลัยกรแล้วก็เป็นธรรมเนียมของภาคอีสานนะคะ ก็คือจะเป็นการผูกผ้าขาวม้าคาดเอวกันนะคะ
อันนี้แหละแล้วก็ยางมาในรถ มัด ยางรถ
อ่ะเดี๋ยวรถให้รถไปก่อนนะ ให้รถไปก่อนให้รถไปก่อน
เอา ท่านเดียวเอามอบมาลัยก่อนก่อน น้องชายน้องชายพ่อ
มาแล้วนะครับพระคุณเจ้ามาถึงแล้ว ฟอนและพี่น้องฟอน เป็นการฟ้อนต้อนรับพระคุณเจ้า ประธานในพิธี บิชอปยอแซฟลือชัยธาตุวิสัย ประมุขสังฆมณฑลอุดรธานีของเรา บิดาคนที่สาม ครับเมื่อก่อตั้งสังฆมณฑลของเราแล้ว ข้าวในนามีมาก แต่คนเก็บเกี่ยวมีน้อย วันนี้เรามาร่วมชื่นชมยินดี ในโอกาสฉลองวัด นักบุญโคเรเลียสไผ่สีทอง ขอให้พระพรและพระประทานของพระเจ้า หลั่งไหลลงมายังสัตบุรุษทุกท่าน ผ่านทางการอวยพร ของพระคุณเจ้าและคณะสงฆ์ของเรา ขอขอบพระคุณพระเป็นเจ้า และบิดาผู้ใจดี เป็นความชื่นชมยินดีของสัตบุรุษวัด นบุญโคเรเลียสไผ่สีทอง สัตบุรุษสภาอภิบาลวัดและคุณพ่อเจ้าวัด ย้ำเอากันนะพี่น้อง เรื่องเข้ามาขอบคุณ สื่อมวลชนคาทอลิกแห่งสังฆมณฑลอุดรนะครับผม เชอะเชอะ มาเลย ขอบคุณซาลารี่เฮาส์ นะครับเด็กๆจากศูนย์คุณพ่อไมเคิลเชย ครับฟอนลำอย่างดี Thank you for our volunteer who have come and join us. ซ้อมมาเป็นแรมเดือน เมื่อคืนนี้เห็นซ้อมจนถึงตี 2บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะรับศีลกำลังในวันนี้ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับ วันนี้จะมีพระพรของพระสิทธิ์ เต มเปี่ยมไปด้วยพระพรและพระคุณการุณของพระเจ้า วันนี้มีโดรนด้วยครับ พระคุณเจ้ามาถึงแล้วครับ บิดาผู้ใจดีของสังคมของเรา ข้าวในนามีมากแต่คนเก็บเกี่ยวมีน้อย ยินดีต้อนรับพระคุณเจ้า โยเซฟลือชัยธาตุพิสัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านได้ดูแลสังฆมณฑลอุดรของเรามา ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ The Kingdom of God already but not yet นะครับผม พระอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้ามาถึงแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์ ขาดทางการร่วมมือของพวกเราทุกคน ปรบมือเป็นกำลังแรงใจให้กับลูกหลานของเรานะครับ Thank you our volunteers who come and join us and try traditional dance. พระคุณเจ้าก็จะมอบ รางวัลของขวัญนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับ ทีมงาน นักนางรำในชุดนี้นะครับ ผมขออนุญาตเรียกว่าทีมงานอิดโรยนะครับ อิดโรยฟ้อนแล้ว ซ้อมตั้งแต่เช้าฮอดค่ำนะครับผม เราจะเห็นบรรดาสื่อมวลชนเรามีหลายแขนงนะครับผม รอก่อนนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็น พิธีนะครับ ก็ให้เราสำรวมจิตใจร่วมกันด้วยนะครับผม ถ่ายรูปด้วยเหรอ อีกหนึ่งชุดเหรอ โอเค มีการแสดงอีกหนึ่งชุดนะครับ รบกวน หาที่นั่งนะครับ ชมเป็นกำลังแรงใจให้กับบรรดาลูกหลานของเรา ซ้อมมาเป็นเดือนใช่ไหม เดือนนี้แหละ ถึงเดือนนี้ โอเค โอเค อย่าไปบอกความจริงเขา ชุดที่สองนะครับชุดที่สอง
จูดิส จูดิส เดี๋ยวอย่าเพิ่งเราไปพร้อมกันลูก พร้อมหรือยังคะ โอเคไหม แม่ปล่อยเพลงนะคะ โอเคค่ะ
เบลอย่าเดินไปเดินมาเบล มันบังมันบัง ปรบมือเป็นกำลังแรงใจให้กับชุดที่สองด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับพ่อแม่นะครับผม เดินทางมาจากบ้านถิ่นเลยทีเดียว
เจติยาพระสังพุทธาเจติยาผู้ในพระจางกันกลาง อยู่ผู้วางสัญญาอุรังคตาปุโยพสุขโตปุโย ประเสริฐสิ่งพยอ ประกอบพลึงพวงกลางยานสัมโพธิยาพระสงฆ์ที่สัปดาประสัพพยุตตยาทั่วฝูงผาจังพ้องใสเรียงของ ใจโม ไอ ลง
สังเกตนะฟ้อนชายนะครับน้องแมทธิวนะครับผม อ่อนช้อยสวยงาม
สัพพยาพระเป็นจังหวะ ชัยสันสองแห่งสงสารบ่เคย แม่มองอย่าได้พานสงสารอย่าได้เพียงอย่าเพียงกินปันผู้ใดสิ่งอันตันอยู่ประเสริฐสิ่งจึงหมายขอบถวายยอ ลองลืมยอเถิงคำอเลิงอยู่วางทางพระนิรพานแห่งสัพพยุตยาอันคงขามากมายบ่โนไม่จะยอมขา ลง
สั
ยา
สั
ครับก็ขอเสียงปรบมือนะครับจากศูนย์โอเคนะครับร่วมถ่ายรูปพระคุณเจ้าและรับรางวัลนะครับ
สั้นกระชับดี
เป็นด้านหน้าครับมาทั้งหมดเลยครับสามครับเป็นเชิญพระคุณเจ้าครับ
ให้เหตุผลดีรู้ว่าร้อน
นมัสการพระคุณเจ้าเชิญเลยครับผม เป็นกำลังแรงใจ ให้กับนักแสดงของเรา บิดาผู้ใจดีของเรา จากน้อยเมียนภาคเอามาแล้วน้ำเนเด้อ
ครับ ยิ้มสวยๆครับ ครับเสร็จจากนี้นะครับพระคุณเจ้าก็จะเข้าที่ บ้านพักคุณพ่อนะครับเพื่อ รอเวลานะครับ 10:30 นนะครับ จะมีพิธีนะครับเอาเด็กศูนย์พ่อเชจะถ่ายรูปกับพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าครับเด็กศูนย์พ่อเชจะถ่ายรูปกับพระคุณเจ้าเอาเข้ามาเด็กเซนเตอรี่เฮาส์นะครับบ้านเยลาดนะครับบ้านแจนนะครับ
เชิญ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 
บ้าน ศูนย์พ่อเชนะครับ
เด็กๆเร็วๆปล่อยให้เด็กๆเข้ามาหาเราเถิด
เอาเด็กนางรำเข้ามาเร็วเร็ว
เร็วๆบันเจน
เด็กศูนย์เร็ว
ศูนย์ด้วย
ร่วมถ่ายรูปกับพระคุณเจ้าเร็ว
เร็วๆลูกเร็วๆ พี่พาเย็นให้พระคุณเจ้าบ่ล่ะ เด็กๆนั่งลงอีหลานั่งลงแม่ลูก เด็กๆนั่งลงเลย สวยงาม โอ้ขอบคุณ เฮ้ยเขาเก็บปากหม้อนะครับผมโอ้ยบ่เห็นเนาะบ่ได้กินบ่เห็นขออภัยนะครับเขาเก็บปากหม้อ มาเอาเด้อ เขาเก็บปากหม้อนะครับเดินทางมาไกลมากเลยนะครับผม โอ้ย ถูกตำหนิละ เขาเก็บปากหม้อเดินมาเลยนะครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณพระคุณเจ้านะครับ
เชิญเลยนะครับผม
รูป
เด็กๆนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์อีกเมล็ดพันธุ์อีกจำพวกหนึ่งนะครับนี่ น่ารักทุกคน เชิญพระคุณเจ้าพักผ่อนนะ 10:30 น.จะเป็นวิชาบูชาขอบพระคุณนะครับผม เราเดินทางมาเมื่อยเรารับรองเราเนี่ย กินน้ำกินท่าก่อนนะครับพระคุณเจ้า เชิญร่วม ขณะนี้ก่อนจะถึงพิธี สรุปทุกท่านก็สำรวมจิตใจนะครับ ขณะที่ร่วมพิธี นะครับก็ขอความร่วมมือให้ปิดเครื่องสื่อสารทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจเจอร์แพ็คลิงก์มือถือ วิทยุเรดิโอทรานซิสเตอร์รวมมาถึง และโรงทานก็ให้หยุดนะครับหยุดบริการนะครับโรงทานแล้วก็ โทรศัพท์มือถือทุกชนิดเลยนะครับผม เพื่อความสง่าและความลื่นไหลของพิธีนะครับ
สวัสดี
ขอความร่วมมือทุกท่านเลยนะครับในการปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะครับแล้วก็โรงทานทุกโรงทานขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการทุกท่านนะครับในการหยุดจำหน่ายหรือว่าจุดจำหน่ายจ่ายแจกเอาไว้เสียก่อนนะครับผม เพื่อ
เดี๋ยวเราจะไปดู
พิธี ของเราจะได้สง่าแล้วก็โฟลว์ไปนะครับขอบพระคุณครับ
ครับสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญขอมิซา ก็เชิญได้นะครับเรามีซองบริการนะครับไว้มอบภาคถวาย
อันนี้มี
หรือใครไม่ได้เตรียมเครื่องถวายมานะครับ
เนี่ยเขาโบกมือ bye bye ละนี่มาจากวัดไหนกันเนาะนี่
เราก็มีเทียนมีศีลนะครับ ไว้ให้ท่านมา
ห้วยเสื่อมนะคะ
นะครับ
บ้านชัยพรก็มานะคะห้วยเสื่อมก็มานะคะ
ช่วย ซื้อนะครับไปบูชาไปเป็นของถวาย
อันนี้มุมนี้ก็จะเป็นพรมเช็ดเท้าผ้าอเนกประสงค์ผ้านุ่มซับน้ำได้ดีนะคะจำหน่ายนะคะ
ในภาคถวายได้เลยนะครับ เรามีเตรียมไว้ให้อยู่นะครับเชิญเลยครับผม
ชิ้นละ35 3 ชิ้น 100
ของถวายนี้ก็จะเป็นการทำบุญในช่วงภาคถวายนะครับ
อันนี้
ที่นั่งในวัดเหลือเยอะเลยนะครับพี่น้องขอเชิญนะครับนั่งข้างในให้เต็มก่อนนะครับที่นั่งในวัด
เชิญพี่น้อง
ผู้ใดที่มานั่งแถวหน้าจะได้รับเชิญมานั่งแถวหลัง
นี้นะคะ จำหน่ายเทียนนะคะ
<laughs> ผู้ใดที่นั่งแถวหลังก่อนก็จะได้รับเชิญมานั่งแถวหน้านะ
ก็มีเสื้อจำหน่ายด้วยนะคะเสื้ออุดหนุนวัดด้วยนะคะ
ที่นั่งในวัดมีเต็มเลยนะครับเชิญเลยนะครับทุกคน
เสื้อสวยๆตัวละ250เหรอคะ
ใครเข้าไปใกล้ชิด
เสื้อสวยๆทุกไซส์นะคะ
ในพระนิเวศของพระเป็นเจ้านะครับ
250 บาทนะคะเงินสนับสนุนวัดนะคะนักบุญโคเนลิอัสบ้านไผ่สีทองค่ะ
อย่าลืมว่าในเขตพระนิเวศของพระองค์นั้นยังมีพระองค์อยู่กับพวกเรา
มีไซส์ S ไซส์
ผ่านทางตู้ศีลศักดิ์สิทธิ์
M ไซส์ L XL นะคะนี่นะคะ
เราจะเห็นว่าตู้ศีลจะไม่ไฟที่ตะเกียงจะไม่ดับนะ
จำหน่ายได้นะคะ จำหน่ายอุดหนุนกันได้นะคะ
เปรียบกับพวกเรา
นี่นะคะ
สรุปนะครับคริสตชนทุกคนนะครับอยู่ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้า
อมนี้ก็มาจาก บ้านนาสิงห์นะคะนี่นะคะ
เชิญนั่งในวัดเลยนะครับ วัดยังมีเก้าอี้เยอะเลย
วัดนักบุญมาร์ตินเดอะพอเลสค่ะ
เราได้จัดเตรียมที่นั่งไว้ให้พวกท่านแล้วนะครับ
อันนี้ก็อุดหนุนอันนี้วัดนักบุญมาร์ตินเดอะพอเลสนะคะมีสายประคำนะคะ
เชิญผู้อาวุโสเลยนะครับในวัดเลยนะครับมาร่วม
สายประคำ
พิธีบูชามิสาโมทนาคุณพระเจ้าอย่างใกล้ชิดนะครับ
แล้วก็ ลูกนักบุญ
เชิญเลยนะครับเชิญเลย
เดี๋ยวนะครับที่นั่งในวัดยังเหลืออีกเยอะอยู่นะครับ
นะคะ โอเค
ถ้าวัดเต็มแล้วก็ข้างวัดนะครับแล้วก็
เดี๋ยวฝั่งทางนู้นก็จะเป็นโรงทานแล้วนะคะ
บริเวณทั่วไปในบริเวณวัด
จุดโรงทานครอบครัวปีชาอะไหล่โยนพร้อมครอบครัวโกหังลูกวัดท่าบ่อนะคะ
เชิญเลยนะครับในวัดยังมีที่นั่งอยู่นะครับผม
อันนี้
เดี๋ยวเวลาเราถ่ายรูปออกมามันจะไม่สวยนะครับ
โรงทานมาจากวัดท่าบ่อค่ะแล้วก็มีขนมปัง
มันจะคือคนแถววอง
มาจากวัดเซนต์เจมส์บ้านผือนะคะมุมนี้นะคะวัดเซนต์เจมส์บ้านผือค่ะ
เอาไปนั่งให้เต็มก่อนนะครับ รบกวนสภาภิบาลวัดช่วยจัดด้วยนะครับ
มุมนี้นะคะมุมอาหารเช้านะคะมีไข่กระทะ
รบกวนสภาภิบาลวัดช่วยจัดให้หน่อยนะครับว่า
โรงทานบ้านผืออาหารเช้าค่ะนะคะ
ที่ตรงไหนนั่งยังไงอะไรยังไงนะครับผม
มีโรงทานคุณไก่บ้านผือนะคะคุณยาท่าบ่อขนมปังค่ะ
ต้นรักร้อนมากใช่ไหมต้นรัก
โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในวัดกันนะคะ
สวัสดีครับ
นี่คือ
เชิญเลยนะครับเชิญเลย ด้านในวัดเรายังมีที่ว่างให้นั่งอยู่ นะครับ
ค่ะ มีมุมทางนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมในวัดกันค่ะ
ขอบคุณทีมงานสื่อมวลชน
จะมีพิธีมิสซาบูชาขอบคุณตอน 10:30นะคะ
คาทอลิกนะครับสังฆมณฑลอุดรนะครับผม ไม่ว่าใกล้ว่าไกล ปักนะครับผม โอ้ไม่ว่าใกล้ว่าไกลก็ไปนะครับฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วมแดดออกไปหมด
สวัสดีค่ะได้ใส่เสื้อแล้วเสื้อเสือเสื้อเสือ
โอ้ นี่พ่อมาลงชื่อกับผู้ใหญ่ก่อน
เสื้อบรรดาผู้ใจแห่งความหวังนะคะ200 บาท 200 บาท
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากวัดดวงหฤทัยนิรมนของแม่พระ
ศูนย์คำสอนค่ะเสื้อจากศูนย์คำสอนโอเคขอบคุณค่ะ
ท่าบ่อนะครับผม
นี่ค่ะ
กับเอิญนะครับผมขอบคุณพี่น้อง จาก
อันนี้
ท่าบ่ออำเภอท่าบ่อนะครับผม วัดดวงหฤทัยนิรมนของแม่พระ
พาไปดูมุมนี้ก่อนนะคะ
นำทีมโดยคุณพ่ออะไรครับจากกายุทธใช่ไหมครับ
อันนั้นคือจุดเช็คอินจุดแลนด์มาร์คสวยๆนะคะ
คุณพ่อต๊อกนะครับมาวันนี้
จุดเช็คอินจุดแลนด์มาร์คสวยๆมุมนี้นะคะ
ขอบคุณพี่น้องนะครับจากท่าบ่อ
อันนี้จะเป็นน้องเนนนะคะมาร่วมขับร้องเพลงที่นี่
เชิญครอบครัวแม่ม้วนถ่ายรูปเลยครับ
เดี๋ยวนี้ข้างในวัดนะคะ
ถ่ายรูปเลย ยายม้วนกับผู้ซอย เลขสิบ่เป่าบ่แล้วนี่เนาะไปถ่ายรูป
คือในวัดนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5
ก็มีน้องเนน มาร่วมขับร้องเพลงกันนะคะ
ช่วงนี้ของงดใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ รบกวนทุกท่านช่วยปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะครับแล้วก็รบกวนลงทานทุกโรงทานนะครับงดบริการนะครับในช่วงเวลาพิธีมิสาบูชาขอบพระคุณ ของดใช้เสียงไว้ณโอกาสนี้ขอบพระคุณครับ
โคเนลิอัสนะคะเดี๋ยวจะมีพิธีรับศีลกำลังกันด้วยนะคะ นะคะเดี๋ยวจะมีพิธีตอน 10:30 นะคะพิธีบูชาขอบพระคุณโอกาสฉลองวัดนบุญโคเนลิอัสบ้านไผ่สีทองค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะจบไลฟ์ part 1แล้วเดี๋ยวชม part 2กันนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ